เกาเหลารวมสุกนะครับไข่แดง
คู่กับหอมเจียวคุณเฟิร์นรับหอมเจียวไหมคะ รับค่ะ โอเคโอ้โหเข้าขากันเลยแหละ
สวัสดีครับ puklak_channel นะครับปักหลัก Channel คลิปนี้อยู่ที่ร้านเจ๊เล็กส้มตำยำสามครกนะครับ นี่นะ มาปักหลักกันที่เดิมนะครับ
คนนะไม่เยอะหรอกคุณนิ้ง ไปเรื่อยๆยิ่งวันหวยออกนะบอกคุณนิ้งคุณนิ้งนี่ฝาแฝดกันไหมคะเหมือนเลย
<laughs>
เดี๋ยวคุณหันไม่เห็น
นี่นะครับมี
หวยออกคนไม่เยอะหรอก
เมนูหลากหลายนะครับ สำหรับร้านเจ๊เล็กส้มตำยำสามครกนะครับ ก็
หนูยังแซวอยู่กับช่องที่มาถ่ายอยู่ว่า ถ้าคนที่มาซื้อของส่วนใหญ่วันนี้นะซื้อวันนี้ส่วนใหญ่จะถูกหวยคนที่ไม่มาวันนี้เลยโดนรับประทาน
นี่นะ
แต่จริงๆนะหนูจะทำตาหวานใส่แฟนหนูไม่ได้หรอกพี่เอก
ครับ
เดี๋ยวหมูปลาร้าเขารู้ว่าหนูมีแฟนแล้ว
อ๋อร้านหมูปลาร้านะ ต้องติดตามชมคลิปพาเดินอ่าวนะ ริมอ่าวนะครับ <laughs> อยากรู้ว่าร้านหมูกระทะเด็ดเด็ดขนาดไหนนะ นี่อยู่ในคลิปเดินอ่าวนะครับ
อะไรอะลูก บ้านพี่กิ๊ฟใช่ไหมอ๋อถ้าของพี่กิ๊ฟแป๊บเดี๋ยวต้องจะพี่รับจารณาเป็นพิเศษพี่กิ๊ฟยืนนิ่งๆ ได้ลูกเดี๋ยวเจ๊เล็กดูแลให้ขออนุญาตกิน ลูกค้าสั่งเยอะๆห้ามคิดของเด็กเดี๋ยวหมดแพงไป พอไหมคะ มะนาวเค้กค่ะ กุ้งโคตรม่วงใส่ถ้วยหรือใส่ถุงนะคะคุณนิ้งได้จ้า แล้วก็เอาถ้วยติดไปได้นะคะคุณนิ้ง ไปทานที่บ้านนะคะ เหมือนมีสาวแอบมอง
<laughs>
มองทำไมมีเมียแล้ว
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ <laughs> เอกปักหลักยังไม่มี
มีเมียแล้วอย่ามอง
ฮะ แอบโสดแอบโสด
บอกเมียเผลอ
<laughs>
มาดูแลคุณลูกค้าสิลูก กุ้งสดนะคะข้าวโพดมะม่วง
มีกุ้งสด ข้าวโพดมะม่วงนะครับ
จะ70 บาท
70 บาทนะยำแซ่บหลักสิบนะแซ่บหลักล้านนะบอกเลยนะครับ
แล้วก็ยำแซลมอนนะคะ ดูแลลูก ดูนะดูแลของแช่น้ำแข็ง เอาไม่เอาลูกพี่ไปทานที่บ้านน้อยหนาแม่เอาใจให้เรียบร้อยแล้ว170 บาทลูก อยู่ที่มือแม่อีกด้วยนะลูก บอกดีคุณเอกนะเนี่ยแค่น้ำแข็ง
ครับ
แต่ไม่ดีเนี่ย ยำนิ้วโป้งโผล่
<laughs> ตอนนี้แบบ เห็นเหมือนเงียบนะแต่แบบโอ้โห
มีบินไม่ขาดแล้วคุณเอก
บินไม่ขาดเลยยำไม่หยุดนะ
ตั้งแต่เปิดร้านแล้วนะฮะ
นี่นะครับแบบ เพราะ
ดูบิน
เรามาปักหลักกันตั้งแต่
ค่ะ
ช่วงเย็นนะช่วงเอ้ยช่วงเย็นช่วงบ่าย
บายเลยเปิดร้านเลยนะฮะ
เปิดร้านเลยนะ
บาย ดูแลด้วยบ้าน เนี่ยทำไมถึงไม่ค่อยอยากจะเสียงดังไป
ครับ
แฟนตัวจริงอะมาเอายำไปเมื่อกี้ อันนี้แฟนตัวปลอมสั่งไปทานกับภรรยาที่บ้านหมูปลาร้า
หมูปลาร้า
หมูปลาร้า
ฮะหมูปลาร้านะ
ได้เงินก็ได้เงินค่ะแอบเสียใจก็แอบเสียใจ
<laughs>
น้อยนา หมูปลาร้าลูก อ๋อจ้าลูกได้ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวนะ คนนี้
ไหนแม่ดูคุณเนยสิ
เห็นเมื่อกี้เพิ่งไปเมื่อ EP ที่แล้วนะกลับมาอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ขอเพิ่มนะ
ค่ะคุณเนยนะคะ นะ อันนี้นะคะ
นี่นะยำแซ่บมาแล้วต้องมาซ้ำนะบอกเลย
ค่ะ ยำแซ่บมาซ้ำถ้าแม่ค้าขายของพูดไม่ดีมาเตะซ้ำ
<laughs>
ไปหรอคุณเอ
ครับ <laughs> เจ๊เล็กดีอยู่แล้วนะแบบใจดีมากนะครับ
หมูปลาร้าเสร็จแล้วนะลูกนะ ไป เดี๋ยวเจ๊เล็กให้น้องเอาประกอบแถมลูกไปถุงนะจ้าลูกจ้ะ คุณเนยคะแล้วคุณเนยเอาซื้อก้นครกก้นครกไปนะใครทานคะ คุณเนยซื้อก้นครกก้นครกไปอย่างนี้ใครทานคะ ทานเองเหรอลูกๆอ๋อเด็กๆทานด้วยเหรอคะอ๋อเพราะว่าถ้าของเด็กส่วนตัวเลยใครช่วยเหรอคะ เด็กเพราะถ้าของเด็กส่วนตัวเลยเราชอบลดให้ นะ แต่อันนี้ทานทั้งคุณแม่คุณลูกใช่ไหมคะนะถือว่าลูกค้าพูดจาตรงๆกับเราชอบเดี๋ยวเราแถมประกอบให้ด้วยหนึ่งถุงนะที่ไป100นี่แหละ นะแต่ว่าหน้าถ้าตัวน้องทานเอง มาบอกกันตรงๆได้เลยว่าของน้องเดี๋ยวจะได้คิดราคาพิเศษนะจ้ะ ขอบคุณนะคะคุณเนย แต่คุณเอกเดี๋ยวถ้าคุณเนยมาเพิ่มอีกนี่นะ
ครับ ครับ
ไม่ได้ติดใจยำแล้วแหละ
<laughs>
นะ แอบติดใจแม่ค้า หมูปลาร้า คุณบุ๋มมาลูก คุณกิฟ น้องบุ๋มเหรอคะจ้า100แถมประกอบถุง ขอบคุณนะคะ จ้า อันนี้ น้องผิงน้องอิงเหรอโอเคโอเค ได้แป๊บ เอามาหิวน้ำลูก
นี่นะครับอันนี้เจ๊เล็กจะเปลี่ยนถุงมือตลอดเลยนะครับ
เปลี่ยนค่ะน้องบุ๋มเผ็ดยังไงคะ ได้ลูกมาหันหาลูกค้าให้บ้างนะ จ้ะ ลูกใส่ถุงกลับบ้าน ใส่ถ้วยทานเลย อ๋อโอเคไอ้แมสเนี่ยเจ้าปัญหามันทำให้เราคุยกันไม่รู้เรื่อง คุณเอกผลไม้ค่ะกลับบ้านค่ะใส่ถุง40
ครับ
บาท
ผลไม้กลับบ้านนะครับใส่ถุง40 บาทนะครับ
จ้ะ น้องผิงนะแม่จำได้ว่าลูกใส่ถ้วยแป๊บนะคะ น้องผิงเผ็ดพอดีเหรอน้อยนา
ครับ นี่นะ
เซ็ต
ยำผลไม้นานาชนิด ยำเพื่อสุขภาพนะครับ
ค่ะ
ทานกับเก๊กฮวยอร่อยมาก
ค่ะพูดจาเหมือนภาคหนัง
<laughs>
ไม่ช่วงนี้มีความรักอารมณ์ดีเหรอ
ตอนนี้หัวใจก็
หรือว่ารักอยู่กับเพื่อนชื่อคุณเจ
ครับรักอยู่กับเพื่อนชื่อคุณเจนะ
เนาะ ได้ไหมคะกุ้งแห้งกระเทียม คุณอันนี้ของลูกใช่ไหมไม่เอาทั้งคู่เหรอลูก ใช่ของลูก40 บาทค่ะ ลูกนะ
<laughs> นี่นะ
แพงอ่ะเนี่ยปล่อยมันดึงขึ้นมาแล้วขาย <laughs> เห็นไหมมันสวมได้
<laughs> นี่นะ คือแบบจำไม่หยุดนะ
มันเสียดายนะไม่เปลี่ยนนะคุณเอก
ครับ
นาของพี่กิ๊ก
อันนี้ตำกัน
น้องกิ๊กเอาเข้าไป 200พอ
สดๆตรงนี้นะ
เอาประกอบให้ไปด้วย
นี่ถ้าส่วนคนเดินมาตำอย่างนี้ไม่ทันนะ
ไม่ได้หรอกแต่ว่าเราก็เอามาพอประมาณ
ครับ
เหรอคุณเอก
ครับ
มันมืดๆแล้วเดี๋ยวมันเหม็นนะ
นี่นะใส่ใจทุกอย่างนะแม้กระทั่งพริกมะนาววัตถุดิบทุกอย่างนะครับเจ๊เล็กคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะ
ใช่ค่ะ ใช่ลูก
ทนุถนอมทุกวัตถุดิบนะ
ค่ะคุยคนเดียวเหรอ
ครับคุยคนเดียว
หาคุณฟานทำไปเลยนะ อันนี้ลูกค้ามาจากเมืองนอกนะคะชื่อคุณสเตฟาน
นี่ลูกค้ามาบินไกลมาจากต่างประเทศอีกแล้วนะ
มาค่ะ นะคะ น้องอิงครกแรกนะลูก คุณแดงสามครก
ครับ สามครกนะครับ นี่นะผมให้ดู เปลี่ยนมุม นะดูลีลาสามครกเจ๊เล็กนะครับ
กุ้งสดข้าวโพดใส่ปลา สวยไหมได้ภาพสวยเปล่า
ภาพสวยเลยนะครับ
ค่ะคุณลูกค้าจ๋าไม่เกิน10 นาทีก็ได้นะจ๊ะได้ค่ะทานปะ ได้ค่ะ ใช่ คุณลูกค้าต้องแอบมองที่แซ่บระดับไหนเดี๋ยวแม่ดูเองเดี๋ยวแม่ดูเอง คุณลูกค้าจ๋ามีปริมาณที่อยู่ริมเนี้ยค่ะ นะคะ ลองแอบดูซิว่าแซ่บชอบแซ่บประมาณนี้ พอไหมคะ15หรือ20จะ ถ้าคุณลูกค้าทานเป็นสไตล์ ปลาร้าเลยอ่ะเราจะผสมพริกสดกับพริกแห้งถ้าไม่ปลาร้าเราจะใช้สดค่ะ ถ้าพริกแห้งเผ็ด จะได้ค่ะ แต่คืออยู่ในโหมดชอบแซ่บนิดใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวดีไซน์ให้เลยค่ะรู้อารมณ์เลยนะคะ อ๋อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ป้องนะสบายดีนะคะ อันนี้เกาเหลารวมสุกไข่แดง
อันนี้ เกาเหลารวมสุก
140คุณเอก
นะเกาเหลารวมสุกนะครับไข่แดงนะ
140
140 บาทนะครับ
อ๋อน้องอิงเนาะจ้ะ อันนี้คุณสเตฟานนั่งอยู่ที่รถนะคะ
นี่คุณสเตฟานนะ
คุณสเตฟานเสร็จแล้วค่ะได้สิจ๊ะ อะไรอะลูก ประกอบโรยแถมไปเลยไปเก็บน้องอิง140พอ ที่สเตฟานนะคะเสร็จแล้วค่ะ
นี่นะครับ
พี่ต้อง
ลูกค้ามาจากต่างประเทศนะ
พี่เหลือ 3 ใบเองนะ ได้น้องอิงขอบใจนะลูก พี่สเตฟาน30 บาท ดูก่อนนะคะเดี๋ยวพี่สเตฟานหาน้องน้อยโหน่งเลยค่ะ จ้าขอบคุณนะลูก อย่าไปทำหกว่ะทำใจไม่ได้อ่ะนะ
<laughs>
อันนี้กุ้งสุก
กุ้งสุกนะครับ
กุ้งสุก
สั่งที่หน้าได้เลยนะคะ
เอ๊ะเหมือนพี่สเตฟานจะชอบผักแก้มผักเหลือแต่ถั่วพู กับมะระถั่วพลูได้ไหมคะ ได้ โอเคแป๊บเดียวนะคะพี่สเตฟาน มาสด
กุ้งสุกม้าสด
ไม่ได้ใส่ ตัวผักกาด โอ้เจอกับปูตัวใหญ่ๆ คนส่งหนูยังพูดแล้วเจ๊มันมีแต่ปูตัวใหญ่ๆแล้วเจ๊จะไปขายรวม100 เดียวได้ไงอ่ะ
มียำถั่วพูพริกเผาไหมคะ
มีจ้า
เอายำถั่วพูพริกเผาค่ะ
จ้ะถั่วพูพริกเผาเฉยๆจะ40ค่ะถ้าเริ่มใส่จากของทะเลจะ70เอ๊ะไม่บอกพี่สเตฟานอยู่อ่ะ มันในนี้น้อยหนาติดลมอยู่อ่ะลูก
เดี๋ยวมานะคะพี่ชื่ออะไรเฟิร์นค่ะ
นะเห็นไหมแม่ทำคาราคาซังอย่างเงี้ย ไป
โอ้เสร็จแล้วนะครับ
ยังไม่เสร็จ
อ้าวยังไม่เสร็จ
นะ มีพี่สเตฟานรอผักกระแรม นะฮะ ถั่วฝักยาวพี่ฟาน เป็นไงล่ะพี่ฟาน
<laughs>
เคยสั่งเผ็ดมากๆวันนี้ให้ถอยมาเหลือเผ็ดกลางแล้วว่ะ
ถอย เผ็ดกลาง <laughs> ตอนนี้โดนเผ็ดมากไปแล้ว
นะดูเล่นกับพริกบ้านเจ๊เล็กนะ
<laughs>
พี่
ถอยลงมาแล้ววันนี้เหลือขอเผ็ดกลาง
ฟานขอบคุณนะคะ พี่ฟานบอกไม่เอาได้ไม่สู้
<laughs>
แต่ก็ทานไปหลายหนนี่ที่เผ็ดๆนะ
โดน
จริงทานบ่อย
ครับ
คราวนี้โดนจับหนักตลอดแล้วมั้ง
<laughs>
เจ๊เกฟเอาพูดอย่างนี้ก็คงรู้เอามา 2,000 บาทพอ แต่ถ้าวันไหนจะทานทั้งครอบครัวเดี๋ยวค่อยขอ 3,000 หรือไม่ก็ 2,500 พี่ต้อง <laughs> พี่ต้อง ต้องคุยเยอะๆมันจะได้เยอะๆ ถ้าขาประจำนะจะให้คิดเงินไม่คงไม่คิดหรอกนะเดี๋ยวค่อยคิดไปไหนก่อนได้เลย
<laughs>
เพราะอะไรนะเรามันไม่สายโหดนะ ส่วนใหญ่มีแต่ลูกค้าชมว่าไงนะพี่ต้องอยู่ในโหมดคิตตี้ นะ
หยุดอยู่ในหมดเลยนะ
เวลาตีน้อยนาน้อยนาบอกไม่ตรงไม่ตรีอะนะ
<laughs>
น้อยนาบอกตีเกือบตายนะ ไหนแม่บอกคลิตตี้ ประกอบ ขอบพระคุณค่ะ นะมีความที่ว่าไม่อยู่ยังไงก็ต้องทำให้เป็นพิเศษนะ ไม่จำเป็นไม่ห้อยหรอกเศษ10 บาท20 บาทแถมได้แถม นะ จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ นี่อิงไหนอะลูก เดี๋ยวขอผัดพวกลูกค้าหน่อยนะแต่ให้พี่ต้องเลยเอา3 รสนะ แล้ว พี่ต้องยำไปเลยเหรอคะ ยำเลย แคงกุ้ง พี่ต้องเมื่อวานขายของโอ้โห คุณเอกเนี่ยขายตั้งแต่ช่วงเปิดร้านยันปิดร้าน
ครับ
ยังไม่เลิกไปเหรอ
ยำไม่หยุดเมื่อวานฮะ
ยัง
ออกมาเลยแม่ไม่ให้ออก
กับบ้าอย่างเทศกาลทั้งที่มันเงียบนะก่อนหน้านั้นอะ เหมือนคำว่าเงียบของหนูมันแค่ไปเรื่อยๆ ลูกจ๋าเจ๊เล็กไม่หลอกลูกเจ๊เล็กมีอุบไว้กินที่บ้านอยู่2 กิโล พรุ่งนี้ลูกมาจริงๆเจ๊เล็กจะเอาติดมา สัญญาไหมอะนะเพราะว่า วันนี้จริงๆเจ๊เล็กก็สัญญากับลูกค้าว่าพรุ่งนี้เจ๊เล็กจะเอามาอยู่ แต่เอามาให้เฉพาะลูกค้าที่ ต้องการยำเป็นพิเศษจริงๆเพิ่งได้มา เพลงติดกับพี่เอก
ได้ไม่เป็นไรเข้านิดหน่อย
ได้ พี่ต้องไปเลยไม่ต้องยำหลายคน ไม่บางคนมาถามหาเอาจริงๆยอมรับว่าอุดกินนะ พี่ต้องอุบไว้กินจริง
แป้งค่ะแตงกวา
ได้เลย พี่ต้องแตงไปเที่ยวหมดนะ
ไปเที่ยวหมดแล้วเหรอ
เนี่ยมีถั่วพูไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มาละ มีต่อยนะ
ฮะ
เอาไหม
ที่บ้านมีพี่
<laughs>
นะดูแลพี่ต้องไป
น้ำโค้กแช่เย็นๆนะ
แซลมอนกุ้งสด
น้ำเปล่าน้ำโค้ก
ไว้นะแม่ทำน้องอิงอยู่นะ คุณเฟิร์นขออีกสัก5 นาทีนะคะ ค่ะ บ้านพี่หลินตกลงของลูกเป็นตำปลาร้าเฉยๆแล้วลูก จ้ะ นี่คุณเอก
ครับอ้าวไปโค้งกลาง
ค่ะ จ้ะหยิบให้ครบที่มือแม่เลยเนี่ยลูก เดี๋ยวหนูขอเป็นผู้ตอบเองค่ะ พี่แฟดมาเลยลูก ยำตรงนี้เสร็จแล้วก็ยำอีกชุดเดียวแล้วพี่แฝดนะคะ ไม่นานลูก
ก็ยำไข่ดาว เวลาตัวละ350ตัว180ไม่ถึงตัว
น้ำเปล่าน้ำเค็มแช่เย็นๆจ้า พี่แฝดไม่นานหรอลูก โควิดใครจะไปกล้านาน
<laughs>
เอาข้าวโพดมะม่วง สดปูม้าค่ะ ปลาร้าไหมจ๊ะ
เนี่ยย้ำแบบนี้ไม่มีนานหรอกนะ สามครกสามเจ้า ขั้นที่สองนะคะยืนอยู่นี่ขั้นแรกไปเดินเที่ยวอยู่ก็ตักขั้นที่สองนะ เป็นสดอันนี้นะคะโอเค ข้าวโพดอย่างเดียวเหรอจ๊ะ หรือข้าวโพดมะม่วงไหลบัวตามใจเลยค่ะราคาเดิมทั้งหมด จ้ะ มะม่วงไม่เอานะคะ ชิมไหมคะว่าเผ็ดพอไหมเอาไหม เดี๋ยวแซ่บไม่พอกลับมาขอพริกเพิ่มนะคะ ทำเผ็ดปานกลางไป เอ
ครับ
หนึ่งเจ้าแล้วค่ะ70 บาท
70 บาทนะครับสามครกสามเจ้านะฮะ
ค่ะกุ้งสด ข้าวโพดไหลบัวปลาร้านะคะ
นี่นะ
อันนี้ของคุณเฟิร์นค่ะ ขอบพระคุณนะคะ คุณเฟิร์น ถั่วพูมีกระต่อยไม่ค่อยพอหรอกเอาข้าวโพดเติมไปสักนิดนะคะ
ถั่วพูลวกไหมคะ
นะ ถั่วพูจะเป็นสดค่ะ หรือจะเปลี่ยนใจไม่เอาได้เปลี่ยนเป็นไรคาร์บอื่นได้ หรือจะเป็นข้าวโพดก็ได้นะคะเปลี่ยนใจได้ทั้งหมดจริงๆ
เอาข้าวโพด
ได้ค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะ สักครู่นะคะ
ข้าวโพดใส่ไข่แดงเค็ม
ได้ลูกแต่เป็นสไตล์น้ำยำถั่วพูหรือว่าน้ำยำอ๋อโอเคโอเค
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ฟังนะ คุณเอง150 บาท ขายมันจะหมดเป็นหน้าตักหน้าตักกันไป
นี่นะตอนนี้เริ่มหมดเริ่มทยอยหมดแล้วหมดไปแล้วนะผัก
ไปข้างหลัง หมดแล้วเราไม่หมดไม่กลับบ้านนะ
นี่นะไม่หมดไม่กลับบ้านนะครับบอกเลยนะอันนี้เรื่องจริงนะ
จริงค่ะมา
<laughs> ถ้าติดตามปักหลัก Channel นี้จะเห็นนะเพราะว่าผมจะอยู่กับเจ๊เล็กจนเก็บร้านนะ
ค่ะ แค่ไม่ได้ไปส่งที่บ้านอย่างเดียวแล้วค่ะ
ครับยังเหลือที่ยังไม่ได้ขับรถไปส่งนะ
ไม่ได้ไปส่งที่บ้านกับป้อนเข้าปาก
<laughs>
อันนี้แซลมอนกุ้งสดนะคะ150 บาทคุณอิงน้อยนา ดูแล อันนี้เป็นข้าวโพด กับ ไข่แดงนะคะ
พริกเผาข้าวโพดไข่แดงเค็ม
จ้า70 บาทจ้า ใส่ถ้วยเอาถุงคลุมเหรอคะคุณเฟิร์นจ้ะคุณเฟิร์นจะชิมสักนิดไหมคะ ได้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะเสิร์ฟคู่กับหอมเจียวคุณเฟิร์นรับหอมเจียวไหมคะ โอเคโอ้โหเข้าขากันเลยแหละ สีมันแดงพริกเผานะคะมันไม่เผ็ดมากแล้วค่ะ
นี่นะสีน่าทานมากนะครับนี่นะใกล้ๆใกล้ๆนี่นะแบบ
นะ ดูนะคะ ดูแล คุณอิงไป คุณลูกค้าไป คุณต้องไป คุณเฟิร์นไปนะคะเราทำงานไว
นี่เคลียร์บิลแล้วโอเคขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก
จ้ะดูแลหน่อย
Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ